หลังจากหลับไหลไปยาวนาน Slayer ถูกปลุกขึ้นมาจากโลงศพบนฐานวิจัยของ UAC โดยดร.ซามูเอล เฮเดน เนื่องจากโลกในจักรวาลนี้ขาดแคลนพลังงานทำให้ต้องดึงพลังงานจากนรกมาใช้ และดร.โอลิเวีย เพียสก็ถูกครอบงำส่งผลให้เธอเปิดประตูมิตินำปีศาจมาเข่นฆ่าผู้คน ก็ตามอีหลอบเดิม Slayer ฆ่าล้างปีศาจเพื่อปิดประตูมิติ จากนั้นดร.ซามูเอล เฮเดนได้เสนอหนทางในการบุกนรก เพื่อนำดาบครูซิเบิลแหล่งพลังงานชั้นสูงเพื่อนำไปปลดปล่อย The Well สถานที่บนดาวอาร์เจนดินัวที่ถูกนรกยึดครอง โดยมีเหล่า The Wraith เป็นตัวส่งพลังงานไปยังนรก Slayer จึงทำการระเบิดศูนย์ข้อมูลหลักของ AI Vega ปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะที่ช่วยเหลือเขา เพื่อเปิดประตูนรกไปปลดปล่อย The Well และจัดการโอลิเวีย เพียสในร่างของ Spider Mastermind ลงในที่สุด ทว่าเมื่อเขาทำภารกิจเสร็จ เขาถูกวาร์ปกลับมา และซามูเอลได้แย่งครูซิเบิลจาก Slayer เพื่อนำไปวิจัยต่อ และส่งเขาไปยังสถานที่อันไกลโพ้น